ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก 216 คว่ำหน้ากิน แหงนหน้ากิน เป็นต้น สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรอยู่ณเวรุวนาราม อันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแตใกล้กรุงราชคฤห์ เช้าวันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร นุ่งสบงแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ครั้นเที่ยวไปตามลำดับตรอกในกรุงราชคฤห์แล้ว ก็นั่งพิงเชิงกำแพงแห่งใดแห่งหนึ่ง ฉันบิณฑบาตนั้น ลำดับนั้น นางสูจิมุขีปริพาชิกา นักบวชหญิง เข้าไปหาพระสารีบุตรแล้วถามว่า ดูก่อนสมณะ ท่านคว่ำหน้าบริโภคใช่หรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า ดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้คว่ำหน้าบริโภค นางถามว่า ดูก่อนสมณะ ถ้าอย่างนั้นท่านแหงนหน้าบริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้แหงนหน้าบริโภค ดูก่อนสมณะ ถ้าอย่างนั้นท่านหันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้หันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภค ดูก่อนสมณะ ถ้าอย่างนั้นท่านหันหน้าไปตามทิศเฉียงบริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้หันหน้าไปตามทิศเฉียงบริโภค ดูก่อนสมณะ เมื่อข้าพเจ้าถาม ท่านก็ปฏิเสธทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นท่านบริโภคอย่างไร ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ครองชีวิตด้วยมิจฉาชีพด้วยติรัจฉานวิชา คือวิชาดูที่ว่าตรงไหนดีเป็นมงคล สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าคว่ำหน้าบริโภค ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพ ด้วยติรัจฉานวิชา คือวิชาดูดาวฤกษ์ สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าแหงนหน้าบริโภค ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพ เพราะประกอบเนืองๆ ซึ่งการไปชักสื่อให้ชายหญิงเป็นสามีภริยากัน สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าหันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภค ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพ ด้วยติรัจฉานวิชาคือวิชาดูลักษณะร่างกาย สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าหันหน้าไปตามทิศเฉียงบริโภค ดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพดังกล่าวนั้น เราแสวงหาอาหารโดยธรรม ครั้นแสวงหาได้แล้วก็บริโภค ลำดับนั้น นางสูจิมุขีปริพาชิกา เข้าไปสู่ถนนจากถนน สู่ทางสี่แยก จากทางสี่แยก เที่ยวบอกกล่าวอย่างนี้ว่า สมณศากยบุตรทั้งหลาย แสวงหาอาหารโดยธรรม แสวงหาอาหารที่ไม่มีโทษ ท่านทั้งหลายจงถวายอาหารแก่สมณศากยบุตรทั้งหลายเถิด